ครับ หากินคือเก่ามื้อนี้ พาทีมงานมา โอ้ทางพูนคือสิเตยคักเนาะหมอลำ อ่ะจวดพี่น้องเปิดให้กิริตออกบ่ทางนั้น อ่ะบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ทางพูนเห็นเป็นหยังล่ะตุบตับตุบตับอยู่พู้น อ่ะเจ้าเจ้าพี่น้องเจ้า <laughs> มีหมอลำให้ฟังอีกพี่น้องอยู่หน้า พูนละมองไฟแจ้งแจ้งพู้นพู้นของพูน อย่าไปอย่าไป หากิเลสพี่น้องนี่ สารบ้านเฮา อืมจวดจะหนอทางนั้น ให้เงี่ยงให้เบิ่ง เงี่ยงให้เบิ่งก่อน เบิ่งพี่น้อง อืม พอได้แน่อยู่พี่น้องพอได้แน่อืม มื้อนี้ กิริดำกิริแดง กิริฝรั่งเขาว่า แม่นไว้เพชร พูดทางพูดก็ฟังลำแม่นำ จับกิริไปพร้อมโอ้ยบ้านอีสานบ้านเฮาม่วนกลุบ พูดทางพูดคุบได้คุบเอาโอ้ คุบไป เออ โอ้คุบแล้วไป คุบแล้วไป นี่ละบ้านเฮาก็มีซ้ำนี่พี่น้องบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮา นะครับอยู่ให้ หากิน ตามพื้นตามภาษา คนทุกข์คนยากพี่น้อง คนมีเขาก็ซื้อเนาะคนบ่มีเขาก็ หาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาเช้ากินค่ำ นะครับบ้านเฮาบรรยากาศ มีทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้โหคุบก็คุบยัดเอาคุบแล้วไป ยาวไปทางนั้นยาวไปลำสิ่งลำยาวพุ่นละตั้งไฟพุ่นละมามาพุ่น โอ้ทางพุ่นพุ่น พุ่นโอ้ยม่วน มันกลุบเขาว่า ออกมาตั้งแต่หกโมง มื้อนี้ ยันบ่ทันหมู่เขา <laughs> นะครับ เออไป ไปต่อ หาก็ได้กินบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง เหลือต้นสาดเพิ่น ไปสิพาหา นี่มื้อนี้ได้ ได้การต้านเขาว่า เขาว่ามันออกดี เดี๋ยวจับของมัน ไปพี่น้องหาต่อ อืม จับทั้งพี่ทั้งพี่ คือจังพอได้จับอยู่ น้ำก็บ่ได้เอามาอยู่รถ พูนอยู่หุ่นน้ำ หกโพดแถวนี้ เข้ามาทั้งพี่ พี่น้องจับจับจับนะ ได้ปะล่ะ อู้ ฮัลโหล จับจับ มันเหนียวคุใหญ่มาก บ่ค่อยถนัด